ครับสวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Tractor ครับผม โอ้ไม่ได้ลงคลิปนานครับ วันนี้พามาดู KOMATSU ครับนี่ KOMATSU PC สองร้อยรุ่นเจ็ดครับ ว่าขีดเจ็ด ตักดินใส่หกล้อดั้มครับเล่นสุดบูมครับนี่ อือ โอ้สภาพสวยมากครับคันนี้ สภาพสวยๆนี่หาดูยากครับรุ่นเจ็ด ปัจจุบันก็เป็นรุ่น สิบนะครับปัจจุบัน รุ่น เอ็ม โอ นะครับปัจจุบัน อยู่กับทีมงานพรสตังครับนี่ จัดไปโอ้ลึกประมาณห้าเมตรครับ บ่อห้าเมตร โอ้ ใช้แมคโครสองร้อยมาตักดินใส่ดำ เที่ยวละสองร้อย จะคุ้มหรือเปล่าครับนี่ วันหนึ่งนี่ต้องได้สองร้อยเที่ยวครับถึงจะอยู่ได้ครับแมคโครสองร้อย จัดไปเลยครับสุดบูม KOMATSU ตัวนี้ ใช้เครื่องยนต์หกสูบครับ หกสูบไดเรก โอ้ ดินแข็งๆนี่ไม่ต้องห่วงครับนี่ เอาอยู่ครับดินแข็งนี่ เล่นสุดบูมครับ ร้อยห้าสิบแรงมาครับตัวนี้ ปัจจุบันรถขุดขนาดยี่สิบตันนี่ก็หันมาใช้เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบความเร็วครับเพราะว่า จะประหยัดเชื้อเพลิงครับเพราะว่าทุกวันนี้ น้ำมันเชื้อเพลิงก็นู่นแหละครับสามสิบห้าบาทสามสิบหกบาทครับ ดูครับว่าใส่กี่ตักครับนี่ เที่ยวละสองร้อยครับ โอ้ใช้ไมคโครขนาดสองร้อยมาตักใส่หกล้อดำครับ เที่ยวละสองร้อย รถดำหนึ่งร้อย รถไถสามสิบ แมคโครเจ็ดสิบบาทครับ แสดงว่าวันหนึ่งถ้าเกิดตักได้หนึ่งร้อยเที่ยวครับ ก็จะได้เจ็ดพันครับ แต่ถ้า รถขนาดสองร้อยนี้วันหนึ่งผมว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยเที่ยวครับสองร้อยเที่ยวก็หมื่นสี่ หักเชื้อเพลิงออกห้าพัน เหลือเก้าพัน ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าต้องได้สองร้อยเที่ยวนะครับถึงจะได้เก้าพัน โอ้ใส่สี่ตักครับออกตัวครับนี่ ไป สภาพสวยๆครับหาดูยากครับสภาพแบบนี้ครับนี่ เอาดินติดบุ้งกีแล้ว เอา ไปไหนครับสงสัยจะเดินมาหาไม้จิ้มฟันครับนี่ ไม่ไหวแล้วดินติดบุ้งกี หรือยังไง ตั้งรำใหม่หรือเปล่า เอา เอาแล้วครับ เอา หาไม้จิ้มฟันหรือเปล่า เอาแคะแคะ ระวังนะครับ ฟาดกระจกได้นะครับนี่ โอ้ผมว่าแล้วครับนี่โอ้อันตรายนะครับนี่ อ๋อกลัวต้น โอ้หักแล้วครับเนี่ย เอา จิ้มเลย จัดการ เอา กำลังหาไม้จิ้มฟันครับเนี่ย เอา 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 เจอดินเหนียวครับดินติดบุ้งกี เอา ขาดบ่ อ้าวขาดแล้ว เอา จิ้มฟันหน่อย เออ เอา เวลา ดินมันติดบุ้งกีเยอะครับเวลาขุดดินครับมันก็จะ มันก็จะต้านครับ ทำให้ขุดดินแล้ว ดินไม่เต็มอุ้มครับ เอ้ย โอ้สภาพถือว่า สวยสดครับคันนี้รุ่นเจ็ด รุ่นเจ็ดนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะ เจอรุ่นหกแล้วก็รุ่นแปดครับ อ่ะรถดำรอแล้ว เอา ยังไงครับ อ๋อ แคะฟันครับ อ่ะ จับต่อไปครับ โอ้ไม่ได้ลงคลิปนานครับ ช่อง Num Tractor ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันที่เจ้า KOMATSU ครับ พี ซี สองร้อยขีดเจ็ด ครับ กับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่อง Num Tractor ครับ หรือว่ารับชมได้ทางเพจนายหนุ่มเอ็กคาร์เตอร์แอนด์แทรกเตอร์ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ